แจกลิงก์จัดบ้าน สิบเอ็ด จำนวน ห้า แบบ แก้วได้นำรายได้ที่ทุกท่านใช้โค้ดแก้วกล้าไปซื้อลิงก์จัดบ้านมาแจก ขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอด ลิงก์จัดบ้านอยู่ในคำอธิบาย กดที่ลิงก์แล้วบันทึกผังบ้านได้เลย แบบที่ หนึ่ง สายฟาร์ม ใช้ป้องกันทรัพยากร และป้องกันไม่เสียสองดาว ฐานเฝ้าแคน แม่มดหนึ่งตัว ขวานหนึ่งตัว เนื้อลากเข้าหัวสองตัว และธนูสามตัว ขวานช่วยในการป้องกันก๊อปปี้รับลวง สิ่งก่อสร้างทรัพยากรทั้งหมดถูกวางไว้ภายในกำแพง ทำให้ไม่มีทรัพยากรฟรีให้ปล้น บ้านได้รับการป้องกันอย่างแน่นหนาด้วยแนวป้องกัน ผู้กล้าและกับดัก แบบที่สอง สายฟาร์ม ใช้ป้องกันทรัพยากร และป้องกันไม่เสียสามดาว ฐานเฝ้าแคน แม่มดหนึ่งตัว ขวานหนึ่งตัว เนื้อลากเข้าหัวสองตัว และธนูสามตัว ขวานช่วยในการป้องกันก๊อปปี้รับลวงคลังเก็บถูกกระจายรอบแกนกลาง และได้รับการป้องกันอย่างแน่นหนาด้วยแนวป้องกัน สิ่งก่อสร้างทรัพยากรทั้งหมดถูกวางไว้ภายในกำแพง ทำให้ไม่มีทรัพยากรฟรีให้ปล้น แบบที่สาม สายดันถ้วย ใช้ดันถ้วย ป้องกันไม่เสียสองดาว ฐานเฝ้าแคน แม่มดหนึ่งตัว เนื้อลากหัวสามตัว และธนูห้าตัว จากบ้านทรงกล่อง บ้านและคันศรเอ็กทั้งหมดอยู่กลางฐาน รวมถึงผู้กล้า พร้อมสร้างพลังโจมตีสูง ฝังป้อมอินทรีดักสายอากาศด้วยเครื่องกวาดอากาศ แบบที่สี่ สายวอร์ใช้ในวอร์หรือวอร์ลีก ป้องกันไม่เสียสองดาว ฐานเฝ้าแคน แม่มดหนึ่งตัว นักล่าค่าหัวสามตัว และธนูห้าตัว การบังคับให้เข้าจากฝั่งปืนใหญ่อินทรีทำให้กองทัพข้ามบ้านไป ด้านหลังมีพลังโจมตีสูงด้วยการวางผู้กล้าสามตัวร่วมกับเทสลา ป้อมลาวาเป้าหมายเดียวทำให้มังกรตีได้ยาก ระเบิดยักษ์ที่วางไว้อย่างดีช่วยต้านแม่มดจากฝั่งปืนใหญ่อินทรีซึ่งเป็นทางเข้าที่นิยม แบบที่ห้า สายวอร์ลีก ใช้ในวอร์ลีกป้องกันไม่เสียสามดาว ฐานเฝ้าแคน แนวลากเข้าหัวห้าตัว และบอลลูนหนึ่งตัว ป้อมลาวาไม่มีคุณค่าใกล้เคียง ยากที่จะใช้ลูกธนูยักษ์ได้คุ้มค่า เพราะมีกำแพงในชั้นสิ่งก่อสร้างรอบนอก ฟาร์มเทสลาร่วมกับเจ้าชายทำงานได้ดีในการต้านมังกร ระเบิดใช้ป้องกันแม่มดจากฝั่งบ้าน หากคุณต้องการลิงก์จัดบ้าน เก้าถึงสิบเจ็ด เพิ่ม สามารถสมัครสมาชิกที่เว็บแก้วกล้า ดอท คอม ได้ฟรี แก้วมีลิงก์จัดบ้านแจกเพิ่ม พร้อมมีเมลอัปเดตลิงก์จัดบ้านใหม่รายเดือนให้เลือกใช้ฟรี กดที่ลิงก์ในคำอธิบายเพื่อสมัครสมาชิกได้เลยครับ